เดี๋ยวคลิปนี้พาท่านผู้ชมมาดูเจ๊แคทกันหน่อยครับผม เจ๊แคทนี่ไม่ธรรมดาครับ มนุษย์ป้าคนหนึ่งครับ แต่เก่งมากครับผม รถแทรกเตอร์รถไถรถดำนี่ขับเองเป็นหมดครับ ตอนนี้แกก็ ขับรถไถปรับหน้าดินครับ เป็นผู้หญิงอายุวัย น่าจะอายุประมาณ40กว่าๆครับผม แต่ว่าความสามารถนี่ไม่ธรรมดาครับ ดูลีลาของเจ๊แกครับผม ขับรถไถจนคล่องครับผม เป็นทั้งคนขับรถไถเป็นทั้ง เจ้าของผู้ประกอบการ ไม่ธรรมดาครับ อันนี้ก็ถมที่ของเจ๊แกแหละครับ เห็นว่าแกจะสร้างเป็นร้านอาหารนะ ยาวเลยลูกพี่ คันนี้ก็ผู้หญิงขับเหมือนกัน สาวน้ำฝนนะครับน้ำฝน <coughs> คลิปนี้ก็มีแต่ผู้หญิงแหละครับ ลองเปล่า นี่ครับ สุดยอดครับผมทีมงานนี้ <laughs> เก่งๆทั้งนั้นเลยครับผม สาวน้ำฝนดำซิ่ง ก็ขอชื่นชมครับผม หญิงแกร่งแห่งปีครับ นี่ ไม่มีสร้างภาพครับ อันนี้ก็จะสร้างงานครับผม สุดยอดครับเจแคทสั่งลุยครับ ติดตามผลงานของเจ๊แกที่ช่อง YouTube นะ <laughs> YouTube ของเจ๊แคทครับผม โอ้ รถไถนี่ครับเคลื่อนล้อหลังครับ ล้อหน้ามันจะมีปัญหานะ ฝีมือนี่ขั้นเทพครับ <laughs> โอ้ นี่เรียบร้อยครับ ตัวนี้ใช้แทรกเตอร์ Yanmar EF 514T ครับ Yanmar 51แรง
ร้อนร้อนร้อน
โอ้เจ๊
โอ้ หลังคากระจุย
ราคาหายไปไหน
นี่แหละแรงจนหลังคาบินเลยอ่ะ
เปิดประทุนเลยใช่ไหม
ใช่ดูรถ้
โอ
มันไม่มีแรงหรอกเพราะว่าเพลามัน นะ
เอาเปิดหน้าเปิดตาให้ FC ชมหน่อย
ไม่อยากเปิดเลยมันสวยอ่ะ <laughs> ไม่เปิดหรอก
<laughs> โอ้แน่นอนจริงๆครับผม
เออ ทีมงานนี้มีแต่ผู้หญิง
มีแต่ผู้หญิงเลยนะ
ใช่
รถดำเมื่อกี้ก็ผู้หญิงเนาะ
ใช่
ว้า
ผู้ชายหายากหาทำพันยาก
เจ แคทสั่งลุยครับผม
ร้อนร้อนร้อน
โอ้สุดจัดเลยครับผมเอา อันนี้ถมที่ทำอะไรนี่เจ๊
ผมจะทำ
ร้านอาหารบ่ ฮะ
เป็นร้านอาหารเป็นห้องแถวไม่รู้คอยดูตอนต่อไป
แต่ถมเสร็จแล้วก็ดูดีเนาะ
ผมไปก่อน ใช่
สวยสวยเลยครับผม
ผมให้เต็มนี่
ดูดีเลยครับผมเนี่ย โอ้
ไม่รู้จะทำเป็นอะไร
ว่างมาก สามเหลี่ยมเมอร์บิวด้า นี่คือสามเหลี่ยมทองคำนะ
ใช่
ต่อไปความเจริญมันก็จะมาถึงแล้วก็
ต่อไป เป็นสามเหลี่ยมทองคำจริงๆ
ทำเป็นร้านอาหารแล้วครับผมมันเป็น แหล่งเงินแหล่งทองนะ เนี่ยอยู่ติดกับ แม่น้ำด้วย กับแหล่งน้ำเย็น
บรรยากาศดีเย็นสบายเนี่ยลมเย็น
อากาศดีมากครับผมนะ
อะไรบังไงมันไม่มี
ขอบคุณท่านผู้ชมที่แวะเข้ามาครับผมยังไงก็กดไลค์กดแชร์ กดติดตาม
กดติดตามเจ๊แคทสั่งลุยด้วย
เจแคทสั่งลุยด้วยครับผมนะ เอาปิดท้ายรายการกับรถดำ เมื่อวานก่อนนี่ก็
เนี่ยต่อไปลงตรงนี้ได้เลย
<laughs>
ให้เต็มนี้ก่อนได้เลย
มาแล้วครับ วันนี้ชินจังครับผม เทตรงไหนนี่ นี่เหรอ
ตรงไหนก็ได้
รีบชี้บอกมัน
ตรงนั้นก่อนก็ได้
ยาวเลยยาวเลย โอ้ พอพอพอ โอ้ อัดเต็มกล่องเลยเว้ย